อีกเรื่องหนึ่งที่ปปช.ยังคงเดินหน้าตรวจสอบในพื้นที่ค่ะก็คือที่จังหวัดปัตตานีนะคะปีนี้ที่จังหวัดปัตตานีมีโครงการขุดลอกคลองรวมถึงชายฝั่งขององค์การบริหารส่วนตำบลรวมทั้งหน่วยงานต่างๆ 29 โครงการใช้งบประมาณรวมกว่า 300 ล้านบาทค่ะแต่ว่าจากการสุ่มตรวจของปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีจำนวน 19 โครงการกับพบพิรุธหลายอย่างที่นำไปสู่การตั้งข้อสังเกตถึงการทุจริตนะคะคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ลงพื้นที่เจาะลึกในเรื่องนี้ค่ะ
กองทรายขนาดใหญ่ถูกคลื่นทะเลซัดกลับจนปิดปากร่องน้ำปานาเระอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีอีกครั้งแม้บริเวณนี้กรมเจ้าท่าจะตรวจรับงานในโครงการขุดลอกและบำรุงรักษาร่องน้ำไว้เมื่อวันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาแต่ผ่านมาไม่กี่เดือนทรายก็กลับมาใหม่ โครงการขุดลอกร่องน้ำปานาเระที่อยู่ในความดูแลของกรมเจ้าท่างบประมาณกว่า 77 ล้านบาทถูกปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีติดตามอย่างใกล้ชิดตลอดการดำเนินโครงการโดยพบว่าล่าช้าจากสัญญาเดิมถึง 8 เดือนซึ่งกรมเจ้าท่าชี้แจงว่าแม้สัญญาจะสิ้นสุดตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคมปีที่แล้วและจะมีค่าปรับวันละ 77,000 บาทเศษสำหรับผู้รับจ้างแต่ขณะดำเนินการเป็นหน้ามรสุมทำให้มีคลื่นลมแรงเครื่องจักรไม่สามารถทำได้หมดหลักฐานสำหรับอ้างอิงค่างานขุดลอกเสียหายหรือชำรุดจึงต้องทำขึ้นมาใหม่ และเทศบาลตำบลปานาเระขอให้หยุดขุดลอกในช่วงมรสุมเพราะจะกระทบทำให้เกิดการกระเซาะมากขึ้นกรมเจ้าท่าจึงพิจารณาขยายระยะเวลาในการว่าจ้างบริษัทเอกชนรวม 322 วันและปรับลดค่าปรับตามเงื่อนไขดังกล่าวทำให้ผู้รับจ้างจ่ายค่าปรับจริง 11 ล้านบาท ในปีที่ผ่านมาปปช.จังหวัดปัตตานีนั้นได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจสอบโครงการขุดลอกคลองในพื้นที่ต่างๆนะคะรวม 19 โครงการด้วยกันมูลค่าเกือบ 200 ล้านบาทพบเหตุอันควรสงสัยนะคะทั้งปริมาณดินที่ไม่เป็นไปตามสัญญารวมถึงการว่าจ้างบริษัทผู้รับเหมาไม่กี่รายเท่านั้นค่ะ พื้นที่คลองที่ตื้นเขินน้ำแห้งจนเกือบหมดแล้วเป็นสภาพของคลองบาลาแตคลองลางาอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีซึ่งก่อนหน้านี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลลางาได้ดำเนินการขุดลอกโดยใช้งบประมาณกว่า 9 ล้านบาท เช่นเดียวกับโครงการขุดลอกคลองทางระบายน้ำในตำบลของอบต.ราตาปัญญังงบประมาณ 9,900,000 บาทแห่งนี้ซึ่งเป็น 2 ใน 19 โครงการที่ปปช.ประจำจังหวัดปัตตานีได้ลงพื้นที่สุ่มตรวจจากโครงการขุดลอกคลองทั้งหมด 29 โครงการงบประมาณรวมเกือบ 300 ล้านบาท โดยพบเหตุอันน่าสงสัยที่คล้ายกันอย่างมีนัยยะในหลายโครงการเริ่มตั้งแต่การเขียนโครงการเพื่อของงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นให้ไม่เกิน 10 ล้านบาทโดยเฉลี่ยโครงการละ 9,900,000 บาทการว่าจ้างบริษัทเอกชนด้วยวิธีคัดเลือกหรือเฉพาะเจาะจง ซึ่งแม้จะเชิญผู้ประกอบการมาเสนอราคาเป็นคู่เทียบ แต่พบว่ามีไม่กี่ราย และบางรายก็ประกอบกิจการอยู่ต่างจังหวัด จึงไม่ได้มาเสนอราคาทำให้มีบริษัทไม่กี่แห่งเท่านั้นที่ได้งานขุดลอกหมุนวนกันไปเกือบทุกอบต.ในจังหวัดปัตตานี หรือในบางโครงการก็ขุดลอกในเวลาสั้นกว่าสัญญาอย่างผิดปกติ หรือปริมาณดินไม่ได้ตามสัญญา และบางโครงการก็จัดทำในพื้นที่เอกชนหรือป่าชายเลน
งานในท้องถิ่นเนี่ยอบต.ต่างๆเนี่ย พยายามที่จะ คิดงานคิดโครงการให้ใกล้เคียงกับจำนวนงบประมาณที่เขาสามารถขอได้มากที่สุด นะทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย เนื้องานที่ขุดเนี่ยคลองต่างๆเนี่ยครับหรือแหล่งน้ำเนี่ยอาจจะใช้งบ อยู่ประมาณสัก5หรือ6ล้านบาทแค่นั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อได้งบมากขึ้นเนี่ยนะครับ9ล้านกว่าเนี่ยก็เลย คิดจำนวนปริมาณดินที่ขุดนะ ให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุด ทีนี้ทำให้มีปัญหาตอนที่ขุดจริงเนี่ย มันไม่สามารถ ทำได้ตามจำนวนงบประมาณที่ได้มาเพราะมันเกินความจริงมากอาจจะขนาดเนื้อที่ไม่พอ
เหตุอันน่าสงสัยในโครงการขุดลอกต่างๆ ทำให้ปปช.ได้มีหนังสือไปยังจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอข้อมูลโครงการที่จะมีการขุดลอกปลายปีนี้ ก่อนจะติดตามตรวจสอบอย่างเข้มข้นระหว่างการดำเนินโครงการ และทำความเข้าใจกับอบต.ต่างๆ เพื่อถอดบทเรียนในพื้นที่ที่มีจุดบกพร่อง ป้องกันการทำผิดกฎหมาย ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน